โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับกับ part ที่แล้วนะครับ part ที่หนึ่งนะฮะ โอเค อืม มันจะแหลกๆนิดนึงนะฮะ ก็จะมีเพื่อนผมเข้ามา เอ้ย อะไรวะนั่นว้าย ไอ้สัตว์นั่นมันซอมบี้ไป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 ไอ้เย้ย เอ๊ะซอมบี้มาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์หนีดีกว่าครับอีขึ้นบ้าน บ้านผมก็สร้างมาเสร็จแล้วนะฮะ นิดหนึ่งนะฮะ โอเค ตัดไม้ดีกว่าสัตว์ ซอมบี้จะมาข้างหลังไหมเนี่ย หันดูก่อนครับ ไม่มา โอเคครับ ก็ขุดต่อ <laughs> ก็เพื่อนผมก็จะอยู่บนบ้านแล้วฮะ เขาก็จะไออ้ออยู่ โอเค ว่าไงแจ้ เอ๊ะอะไรครับเจ้านาย โอเค ตายซะมึง จ้า โอเคครับ คือพูดเหมือนลุงพีฮะรีพุงลุงพี มีพัดลมหาพ่อเหรอ โอเคครับ ตอนนั้นก็คือ ทับดีๆซ่าๆนะฮะ ทีวีอะ โอเคครับ ก็ขุดไม้ต่อไปครับ เพื่อจะไปสร้างต่อเสริมเติมบ้านนิดหน่อยฮะ โอเค ครับผม ต่อ part ที่แล้ว โอเค แม่ง โอ้ย มันน่าเบื่อจริงๆนะฮะ ขุดไม้เนี่ย การขุดไม้เป็นเรื่องสนุกเรื่องน่าเบื่อก็ไม่รู้นะฮะ คือ ซอมบี้มาไหมเนี่ย เชี่ย ได้ยินเสียงแว่วๆนะฮะ คือตอนนี้ก็จะขออภัยด้วยที่ไม่มีเสียงเกมนะฮะ ก็ขออภัยด้วยครับ แค่นี้ <laughs> โอเค อะไรของมึงเฮ้ย ทำเหรอ ทำประตูใหม่ละ เออทำประตูเหี้ยอะไรมันนะ ไหนดูดิ อ้าว เอาไอสัตว์ขึ้นยังไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ย โอเค โอเค ขึ้นได้ ขึ้นได้ ยังขึ้นได้อยู่ สัตว์เอ้ย นะฮะ ยังขึ้นได้อยู่ ไหนดูบ้านนี่ อัปเกรดถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ประมาณนี้นะครับ อัปเกรด งั้นผมอัปเกรดต่อเลย โอเค แปรรูปแป๊บ แปรรูป เดี๋ยว กดแกะ อือ ทำแม่งเลยฮะ <laughs> กดแกะสีชมพูบ้องแบวนิดหน่อยฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆ มึงเปลี่ยนเสียงนี่เสิร์ช โอเคครับ ตึ๊บ ตึ๊บ แล้วก็ทุบ ทุบ แล้วก็ตึ๊บ ตึ๊บ โอเค ลิกลิกลิก เอ๊ะ กูจะขุดมีปัญหาไหมสัส โอเค โอเค เอ๊ะ ถ้ามึงทำ อ่า กล่องไว้ดิ ฮะ อะไรนะ ทำกล่อง ทำกล่อง โอเค ทำตรงนี้ก่อน โอเค ขุดตรงนี้ ทำเชดอะ เชด ทำกล่องไว้หน่อย เฮ้ยมึงมาขวางตีนกูยิงตบตายก็ว่า โอเคครับประมาณนี้ ทำเชดไว้แล้วมึงใส่กล่องไว้เดี๋ยวมึงก็ออกไปไหนก็ไม่รู้ครับคือเพื่อนผมก็จะออกไปไหนวะ เพื่อนผมก็จะไปเข้าห้องน้ำนะฮะปวดขี้มันปวดขี้ <laughs> ก็จะให้มันทำเชดไว้ครับคือมันจะตายแล้วฮะ สูตรการตายฮะคืออ่าถ้าสมมติว่าเพื่อนจะว่าใครจะตายแล้วก็ทำเชดไว้นะฮะก็คือกล่องหีบนั่นเองนะฮะ ทำไว้ปุ๊บเสร็จแล้วก็เอาของที่อยู่ในตัวเนี่ยเก็บไว้ในกล่องให้หมดให้เราเหลือตัวเปล่าๆนะฮะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะหมวกชุดอะไรก็ไม่มีฮะแล้วเราก็ไปฆ่าตัวตายครับด้วยวิธีไหนก็ได้ขอให้เราตายก็พอนะฮะ โอเคครับก็อัปเกรดบ้านไปเรื่อยๆสร้างบ้าน สร้างหลังคา ก็จะมาคุมหลังคากันนะฮะ เฮีย ทำไปเรื่อยๆเพื่อนผมก็ไปอ่าเหมืองมาฮะไป ไปทำมาครับก็ได้เหล็กมาทำหมวกอย่างเดียวมันไอ้สัสครับโอเค
โอ้ยควายเอ้ย
ทำไมไม่ทำที่ขุดวะคือ อะไรเขาเรียก โอเค ทำกล่องเนี้ยมันทำกล่องแล้วดีมากน้องเอ๋ยโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ผมก็จะขอจบเพียงแค่นี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยสวัสดีครับ